ครับสวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวมาแบ่งปัน วิธีการเช็คดีเสีย ทรานซิสเตอร์ชนิด NPN ด้วยมิเตอร์ แบบดิจิตอลนะครับ โดย เบื้องต้นนะครับเรา เวลาอุปกรณ์ในอย่างเช่นพวก switching power supply ต่างๆเสียนะครับเราถอดมานะครับปกติเขาก็จะมีเบอร์ของเขาเขียนไว้อย่างเงี้ยนะครับ นี่ผมไม่รู้ว่ามองเห็นไหมนะครับมันจะ ตัวเล็กส่วนใหญ่ก็จะใช้แว่นขยายอย่างเงี้ยส่องนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น เบอร์เนี่ยครับ BUF42AW นะครับของยี่ห้อ ST นะครับ แล้วเราก็นำ เบอร์เนี่ยครับมาหาใน Google นะครับก็คือไป search หากับ Google ใน Datasheet นั่นเองนะครับ เช่นนี้นะครับ ผม ที่ผมหา ไว้แล้วนะครับก็คือ นะครับนี่นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ชนิด NPN นะครับเป็น High Voltage Fast Switching นะครับเป็น Footprint TO247 นะครับยี่ห้อ ST นะครับแล้วก็ สำคัญก็คือตัวนี้นะครับก็คือ ขา1เป็น base ขา2เป็น collector ขา3เป็น emitter นะครับเราก็ ทำการ ทดสอบนะครับทำการทดสอบด้วย ดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ทีนี้เรามา ดู ทฤษฎีของเขาก่อนนะครับ ทรานซิสเตอร์ชนิดไหนเนี่ยถ้าเรารู้จาก Data Sheet แล้วนะครับก็คือ N P N NPN คืออะไร NPN ก็คือ 3 สารกึ่งตัวนำต่อ ด้วยกันอย่างนี้นะครับ3สารกึ่งตัวนำต่อด้วยกันอย่างนี้ N P N นั่นเองนะครับ เวลาเราวัดนะครับมันก็จะเหมือนกับไดโอดนะครับให้เรานึกถึงว่า มันจะเป็นแบบอย่างนี้นะครับก็คือ P เนี่ยก็คือ จะเป็นขา base อยู่แล้วนะครับขา base เนาะ ขา base แล้วก็ มันจะเป็นไดโอดถ้าเป็นลักษณะไดโอดก็คืออย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะนี้เป็นบวกเนาะ มันก็จะต่อมาลบอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาวัด ตะกี้นะครับที่เขาบอกว่า ในรูปตะกี้ที่ผม เคยนั่น ให้ดูใน Data Sheet นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนาะ ขาเบส นะครับแล้วก็ ขา1นะครับแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ NPN หัวชี้ออกนะครับ ชี้ออกก็คือ ขา2นะครับเป็น collector นะครับ แล้วก็ขาที่3นะครับเป็น emitter นะครับ ก็จะ ตามนี้ ทีนี้เรามา เช็ควัดกันนะครับเช็ควัดกันก็คือ เราก็จะเช็ค ไดโอด อย่างนี้ถูกไหมครับ นะก็เป็นลักษณะของ ไดโอด เนาะ ให้เราทำการ หมุน ดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับมาที่ วัดไดโอดนะครับ พอไดโอดเสร็จ เราทำไง เราดูว่า ขา P เนี่ยอยู่ ที่ไหนถูกไหมครับขา P ก็คือ ขาที่1นั่นเองนะครับ ถ้าปกตินะครับ ระวางขา P ขาที่1อย่างนี้นะครับแล้วเราวัด ขา2นะครับความเป็นไดโอดมันก็ต้อง ดัง ติดแล้วก็ มีค่าโวลต์ขึ้นนะครับดังติดแล้วก็มีค่าโวลต์ขึ้นนะครับถ้าปกตินะครับเรามาดูกันว่าจริงไหมนะครับ นี่ผมวางขาที่1นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ดีนะครับแล้วดูที่มิเตอร์นี้นะครับมันจะ เห็นไหมครับมันจะติดหนึ่งแล้วก็มันขึ้น 0.5 โวลต์นะครับ ขา1แต่ขา2นะครับ แล้วก็ขา1ใช้บวกเหมือนเดิมนะครับแต่กับขาที่3นะครับ ขึ้นเป็น 0.5 โวลต์เช่นกันนะครับ อันนี้คือดีนะครับ ดี ถ้า ลักษณะการขาดของเขานะครับมันจะลักษณะการเสียของเขามันจะมีอยู่ 2 อาการนะครับอาการหลักเลยที่เสียก็คือช็อตนะครับ ช็อตอย่างเช่น ถ้ามี แบบ มีขา คู่ใดคู่หนึ่งช็อตถึงกันอย่างเงี้ย นะครับคือเสียนะครับท่านี้คือไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าแบบ เราวัดแล้วปุ๊บมันร้องเงี้ย ยาวเงี้ย คือช็อตเนาะอันนี้คืออาการเสียที่เจอ เยอะนะครับแล้วก็อาการเสียอีกการหนึ่งก็เหมือนกับไดโอดเลยก็คืออาการขาดนะครับอาการขาดก็คือ ถ้าเกิดเรา จิ้มอย่างนี้นะครับ แล้วสมมติว่าถ้าปกติมันต้อง 0.5 โวลต์แล้วถ้าเกิดเราจิ้มไปแล้ว มันไม่ดังเลยอย่างเงี้ยมันไม่นั่นเลยก็คือ มันเสียก็คือมันขาดนั่นเองนะครับหรือปกติถ้าเราจิ้มไปอย่างเงี้ยมันตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้ว ถ้าเกิดตัวที่เสียถ้ามันขาดนะครับถ้าเราจิ้มไปมันก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอย่างนี้ก็คืออาการเสียอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับวิธี เช็ควัด ดีเสียของ ทรานซิสเตอร์ชนิด NPN ด้วย มัลติมิเตอร์แบบ ดิจิตอลนะครับ ครับขอบคุณครับ